สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง มาซอยเวียกกันแต่เช้าๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ สาวจ้อย เป็นตากล้องให้ข้อยแน่
เริ่มต้นพี่น้องครับ เป็นขาตั้งกล้องเพิ่นเนาะ
สาวจ้อยเป็นตากล้องให้พี่น้อง
ไปไสกะน้องมัด เออ คือสิหิวข้าววะ คือหิวข้าววะ เขาบ่เคยกินบ่ได้หลายเด้เมื่อคืน มันบ่เคยอยากเด้
คืนนี้เอ็งบ่ได้กินข้าว เอ็งแต่งผ้าขาวแล้ว แล้วเอ็งก็เมือ ชวนสาวมวยเมือ เอ็งอย่าลูกเอ็ง
น้องมัดไปไส
มัด เมือแล้วสิมาอยู่
มา
มากับไผ มากับไผ แวะพอน้องเดือนมาเลยเด้อ เออ โอเค โอ้ย ก็เห็นคนอยู่บ่เนาะ
เห็นอยู่ ปลาสองคนคือมันเข้าป่าเท่านั้นน่ะ บ่ เอามาก่อนยังไง มึงไปนี่
มัดจะไปเนี่ย
ว่าเดี๋ยวของมึงสิดอก แนะนำนี่
เสร็จข้างในเลย
โต๊ะตั้งเสร็จแล้ว ซอยกันน้ำไม้น้ำมือพี่น้อง ฮะ ยังแล้ว ยังเบิด
แค่มันจัดแล้วนี่มันแล้วแหละ
ฮะ นี่ ซอยกันพี่น้อง ดึงแห้งเว้ย อ้าว ไปซอยกันยังนะ เสร็จแล้วเหรอเว้ย
ซอยแล้วก็ย่ามันแล้วก็โจมไปกระถอดเอาถอด
ฮะ เสียแห้งสิ
เมื่อคืนนี่นะ
โอ้ย หิวข้าวเด้
อันเอ็งเฮ็ดกินเอ็งเฮ็ดหยังไงเอ็งก็เมือบอกมาเงียบก็น้องอ้อนมาถาล่างเด้อ
เออ
ถ้าพอน้องเดือนมา พอน้องเดือนเมือพาลูกหาย หายจนเจ๊ แต่เอ็งมาสวยน่ะ หัวสั่นเล่นๆ อะไรน้องดำ
แม่บ่โทรให้จำอันน่ะ รถ
จะว่าหยังน้องดำนี่วะ
ตำกัน
ใส่
ตำคน
ใส่
ว่านี้ล่ะเฮือนเฮาน่ะ
อ้าว คือบ่ถ่ายคลิป
เออ บัดสละน้องดำ สาวออนขึ้นมาพี่น้อง มาสาวเวียดพี่น้อง
คนคิดเด็กน้อย
เจ้าว่าผู้ เออ แสนวิวเหรอวะ น้องออนคือมาแต่เช้าเลยวะ
ผู้ชายอยู่นี่ นักข่าวผู้หนึ่งนะ นำเว้าลุงนะ <laughs> เว้าลุงเว้าตา บ่เม็ดพี่น้อง เพิ่นก็มาสาวเวียดเนาะพี่น้อง บ่หมู่พี่น้อง ดึงออกแล้วดึงออกแล้ว อากาศหนาวไปหน่อย เมื่อคืนว่านอนว่าผมบางบางหนาวเขาหนาวเขา
หนาวเนาะเธอใจจะนอนอยู่พี่บ่ โอ้ยมันบ่ไก่นะ เอามันหลายคนเด้ เออเอาคือประกอบกันแล้ว
เจ้าว่าลูกมาใต้ทูบเนาะยังทูบเบิดเนาะ
ให้นั่งแย่มก่อนซะเจอเป็นผู้ชายทันทีเสีย
ปลา พังเด้อพี่น้อง
อย่านะ อย่าหาทำนะ
ว่าอย่าเด้อพี่น้องฮะ น้องดำเกดเด้อพี่น้องเพิ่น
อุ้ยเก่งมาไปใส่เนาะมาแล้วแบบนี้
เอา
โจมมันยังโจมไปผูก
พุ่นเอาไปใส่พุ่น
เอาไปทางหลาย โจมไป
บ่โต๊ะละสี่ก็ได้เสือเข้ามาสามมาสี่เด้อ บ่มันขึ้นยังบ่ได้บ่เออบ่เสร็จแล้ว
เชิญค่ะเดี๋ยวหน่อย
สวยงามนะ
ตัวเสียตัวนั่นไม่ถามตัวจอย มื้อเช้านี่ว่าสิเอาพอน้องเดือนมานำหันออกไปปล่อยงัวก็เลยมาก่อน
น้องเยี่ยม นี่เบิดเด้อจ้า
เป็นเจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้แล้วลูกได้แล้ว หมด
ป้าสาวจ่อยโหลดขีมแผนน้องมอด
แม่
ยอดจ้า
เบิดแล้วนะครับ ซอยกันพี่น้อง แบบทีม ซอยกันพี่น้องแบบว่าทีมงานเนาะ
อ่ะจะวัด
ของน้องมัด
ที่ว่ามันขู่ก็น้ำเงียบจะคือดู
นั่นเด้ครูน้อยเด้นะพูด
เอ้ยนี่นั่งนี่นี่
อันนี้ก็เปิดนี่เด้มันคือบ่ขึ้น
มันเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
มันนี่เขียน
โพสต์หน่อยมานะ
น่ะนี่โอ้ยเขียนเขียนเอาเขียนเขียน
เอาไปเอา
สาวจ่อยเป็นตากล้องค่ะบ่ได้เรื่องพี่น้องเลย
เอาว่าไปก่อน
เอาสาวจ่อย
ว่าได้ได้
ว่าได้ก็ว่า
มันได้
สาวจ่อยว่ามันบ่ถึกมื้อนี้สาวจ่อยกินกับปุ่นอะมื้อนี้สะใจกินกับป่นเพิ่นว่า
บ่เตรียมงานบ่ได้ได้
นะผู้ลงคลิปให้
มื้อนี้น้องมัดเพิ่นมาเตรียมงาน
ให้น้องออนนั่นเขียนให้ มาซอยเวียก
เตรียมงานเตรียมเงินยังมันบ่แม่น
เตรียมหลักแทนไป ซอยเวียก
เด้
บ่มั่วเลยบ่ไปยามมื้อน่ะก็เห็นว่าไปซ้ายสารคำบ่ตอบอย่างชี้ไปทางนั้นเลย
เออเหมือนนั้นน่ะไปพูน
ไปกินบ่จ้ากินเนื้อจ้าไม่ใช่
โอ้ย
แน่สาวจอยหึงสาวจอยหึง
แต่ฉันรู้นะจ้า
แน่
บ่มั่วไปฮับ
ว่าฉัน
นะบ่มั่ว
ถึงแล้วนะว่าฉัน
แน่ โอ้ย
บ่มั่วไปหาผู้สาวไปหน่อย
น้องดำคนหล่อ
เดี๋ยวสาวจะมากูเวียงใช่ไหมผู้สาว
สายเออ
ไปบ้านน้าบ่ออยู่มาผู้สาว
อ้าวเนาะ
มากูเวียง
มันจะไปหาเหยื่อเด้
เหมือนไปหาสาวไก่บ่
สงสัยอยู่
เจ้าบ้านเจ้าบ้านนี่
ชอบไก่
เสร็จแล้วแต่ว่าเนาะ
บ่ทันเตะบ่ทันเสร็จเด้อนี่ว่าผิดบ่ทันเตะ
อ้าวดังกูพ่อ
บ่ทันเสร็จเด้อนี่หมอก้นพล
เดี๋ยว ทางล้างนั่น
พูดตะวน
กลางนั่น
เอาคนละมุมเลย
ว่ามันจะมา
คนบางคนก็บ่สู้กล้องพี่น้องเอ้ยมีแต่หันหลังใส่
จับหัวหน้าอูล้างอยู่ ได้แล้ว มันจะอายกล้องหรือไม่
อยู่ดำแล้ว
คนกัน
ยังอีกบ่าวโว เรียบ แล้วก็ได้ไปการมือปาก
ที่หายไปเลย แล้วภาพมันจะว่าให้คนไม่เชื่อ
เมื่อวานนี่ก็แม่น้องเดือนก็มาซอยเวียกจนว่าจนค่ำพี่น้องเอ้ย
ไปหาลูกไก่ว่ะ
ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
เดี๋ยวพูด
เฮ็ดแต่ว่าเราบ่ได้อยู่กิน
พูดมาพูด
เฮ็ดกินแล้วแล้วก็เมื่อแต่งผ้าขาวย่อแล้วแล้วก็เมื่อค่ำวานนี้ เมื่อฮอดเรือนคราวเดียวก็พ่อบ้านประกาศว่าแม่เฒ่าน่ะเสียพี่น้องเอ้ย หาก็จนล้มหมดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ ก็เลยให้พ่อน้องเดือนมา บัดพ่อน้องเดือนเมื่อเพราะว่าลูกไห้ ไห้จนว่าจนแจ้งพี่น้องเราก็เลยมาสวยมื้อนี้นะ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องการเจ็บการเป็น เห็นนั่นแม่เฒ่าก็ มาเห็นเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
เห็นแม่เฒ่าตอนเพิ่นเป็นเมื่อวานนี้เราจนบ่กล้าเข้าไปเบิ่ง อีตนพี่น้องเอ้ย คนหลายอยู่นอนอยู่พี่น้องเยี่ยม
เต็ม
จนแจ้งบ่จังได้เมื่อ น้องเยี่ยมแจ้งบ่จังได้เมื่อ เจ้าน่ะ เฮ้ยมีตีคิ้วข้างเดียวอีกโอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ซอยกันล้างถ้วยล้างจาน อีกผู้ชายก็ซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง แบบว่า ซอยเนื้อหมู ซอยซี้นหมู ทางในก็วุ่นวายกันอยู่พี่น้อง เฮาก็เที่ยวออกเที่ยวเข้า เดี๋ยวแม่เฒ่าใส่ไปซื้อนั่นซื้อนี่เฮาก็ไป <coughs> มือซ้ายเพิ่นหากะมาพี่น้อง คือมาแต่เช้าแท้วะ บ่แม่นมาแต่เดิกได้ มาแต่เช้า <laughs> อ้าย ย่าเตยกับปู่ดวงก็มาพี่น้อง พ่อแม่น้องไข่ดาว ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กับสบายดี